รัตนา
ว่ายังไง
รัตนา
ก็ว่ายังไงก็พูดไปสิ
พี่เปียคือใคร
ก็เป็นเพื่อนพี่นอด
มีความสัมพันธ์อะไรกับคุณ
ไม่มียังไม่มี
อ้าวแล้ววันนั้นที่คุณกับพี่เปียอยู่ในห้องกันสองคนคุณทำอะไร
ไม่ได้เป็นความจริงที่มึงพูด
ยอมรับมา
ขอพระทำโทษอย่างหนัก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 เลย
แล้วคุณปิดประตูทำไมวันนั้น
ไอ้ควายมึงจะไม่พูดเช่นนี้มาแล้วชาวบ้านน่ะ กวักมือเรียกกันเต็มเลย
รัตนา มันมีคลิปหลุดออกมา พี่เปียกับรัตนาอยู่ในห้องกันสองคนเข้าไปทำอะไร
มึงอย่าพูดอย่างนี้นะ
ทำไม
ขอพระทำโทษไอ้เฮียนี่อย่างหนักนั่นชาวบ้านมากันเต็มเลย
รัตนา
เอาละขอความจริง
คุณอย่าหยาบคาย ผมถามว่าคุณไปทำอะไรในห้องกับพี่เปีย รัตนา
ว่ายังไง
รัตนา
ก็ว่ายังไงก็พูดไปสิ
พี่เปียคือใคร
ก็เป็นเพื่อนพี่นอด
มีความสัมพันธ์อะไรกับคุณ
ไม่มียังไม่มี
อ้าวแล้ววันนั้นที่คุณกับพี่เปียอยู่ในห้องกันสองคนคุณทำอะไร
ไม่ได้เป็นความจริงที่มึงพูด
รัตนา
ว่ายังไง
รัตนา
ก็ว่ายังไงก็พูดไปสิ
พี่เปียคือใคร
ก็เป็นเพื่อนพี่นอด
มีความสัมพันธ์อะไรกับคุณ
ไม่มียังไม่มี
อ้าวแล้ววันนั้นที่คุณกับพี่เปียอยู่ในห้องกันสองคนคุณทำอะไร
ไม่ได้เป็นความจริงที่มึงพูด
ยอมรับมา
ขอพระทำโทษอย่างหนัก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 เลย
แล้วคุณปิดประตูทำไมวันนั้น
ไอ้ควายมึงจะไม่พูดเช่นนี้มาแล้วชาวบ้านน่ะ กวักมือเรียกกันเต็มเลย
รัตนา มันมีคลิปหลุดออกมา พี่เปียกับรัตนาอยู่ในห้องกันสองคนเข้าไปทำอะไร
มึงอย่าพูดอย่างนี้นะ
ทำไม
ขอพระทำโทษไอ้เฮียนี่อย่างหนักนั่นชาวบ้านมากันเต็มเลย
รัตนา
เอาละขอความจริง
คุณอย่าหยาบคาย ผมถามว่าคุณไปทำอะไรในห้องกับพี่เปีย รัตนา
ว่ายังไง
รัตนา
ก็ว่ายังไงก็พูดไปสิ
พี่เปียคือใคร
ก็เป็นเพื่อนพี่นอด
มีความสัมพันธ์อะไรกับคุณ
ไม่มียังไม่มี
อ้าวแล้ววันนั้นที่คุณกับพี่เปียอยู่ในห้องกันสองคนคุณทำอะไร
ไม่ได้เป็นความจริงที่มึงพูด
รัตนา
ว่ายังไง
รัตนา
ก็ว่ายังไงก็พูดไปสิ
พี่เปียคือใคร
ก็เป็นเพื่อนพี่นอด
มีความสัมพันธ์อะไรกับคุณ
ไม่มียังไม่มี
อ้าวแล้ววันนั้นที่คุณกับพี่เปียอยู่ในห้องกันสองคนคุณทำอะไร
ไม่ได้เป็นความจริงที่มึงพูด
ยอมรับมา
ขอพระทำโทษอย่างหนัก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 เลย
แล้วคุณปิดประตูทำไมวันนั้น
ไอ้ควายมึงจะไม่พูดเช่นนี้มาแล้วชาวบ้านน่ะ กวักมือเรียกกันเต็มเลย
รัตนา มันมีคลิปหลุดออกมา พี่เปียกับรัตนาอยู่ในห้องกันสองคนเข้าไปทำอะไร
มึงอย่าพูดอย่างนี้นะ
ทำไม
ขอพระทำโทษไอ้เฮียนี่อย่างหนักนั่นชาวบ้านมากันเต็มเลย
รัตนา
เอาละขอความจริง
คุณอย่าหยาบคาย ผมถามว่าคุณไปทำอะไรในห้องกับพี่เปีย รัตนา
ว่ายังไง
รัตนา
ก็ว่ายังไงก็พูดมาสิ
พี่เปียคือใคร
ก็เป็นเพื่อนพี่นอด
มีความสัมพันธ์อะไรกับคุณ
ไม่มียังไม่มี
อ้าวแล้ววันนั้นที่คุณกับพี่เปียอยู่ในห้องกันสองคนคุณทำอะไร
ไม่ได้เป็นความจริงที่มึงพูด